ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีได้จัดโครงการค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กนักเรียนจากโรงเรียนเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะ สำหรับโครงการค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในครั้งนี้มีคณะครูอาจารย์และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วเข้าร่วมโครงการโดยมีพระมหาสุริยันอมโรเป็นประธานสงฆ์ซึ่งโครงการค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมทางศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จได้จัดขึ้นเพื่ออบรมให้กับเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้นไปเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพของเยาวชนให้เป็นเยาวชนต้นแบบแห่งความดีที่มีคุณธรรมและจริยธรรมโดยผ่านเนื้อหาธรรมะและกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆอาทิการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาสัมมาทิฏฐิกฎแห่งกรรมพระคุณพ่อแม่พระคุณครูกิจกรรมสามัคคีละลายพฤติกรรมและกิจกรรมกล้าดีสู่ความเป็นผู้นำและพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ค่ะ สำหรับบรรยากาศการอบรมตลอดทั้งโครงการเต็มไปด้วยความเบิกบานสนุกสนานและปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งซึ่งเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการทุกคนต่างก็ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและความสามัคคีที่มีอยู่ในตัวเยาวชนทุกคนให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งและพร้อมที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ